สี่ ผักที่ดีต่อโรคสะเก็ดเงิน หนึ่ง ผักใบเขียวเข้ม เช่น คะน้า ผักขม ปวยเล้ง และผักกาดเขียว เพราะอุดมด้วยวิตามิน A C K และโฟเลต มีสารต้านการอักเสบสูง ช่วยให้ผิวฟื้นฟูได้ดีขึ้น สอง บรอกโคลีและตระกูลกะหล่ำ เช่น บรอกโคลี กะหล่ำปลี กะหล่ำดอก เพราะมีสารโฟลาเฟนช่วยลดการอักเสบระดับเซลล์ได้ สาม ฟักทองและแครอท เพราะมีเบต้าแคโรทีน ช่วยซ่อมแซมผิวและลดการอักเสบของโรค สี่ แตงกวา ช่วยให้ความชุ่มชื้น ลดความคันแห้งของผิว และช่วยล้างพิษครับ ถ้าพี่ๆคนไหนเป็นสะเก็ดเงินอยู่ ลองกินผักกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นครับ จะช่วยได้นะครับ ยังไงอยากได้คอนเทนต์ดีๆแบบนี้กดติดตามไว้ก่อนได้เลย หรืออยากปรึกษาส่วนตัวนะครับ กดหน้าโปรไฟล์แล้วทักมาช่องทางที่สะดวกได้เลยนะครับ